สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บาวจะเสียงหายหน่อยนะคะ ช่วงนี้บาวไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ พอดีได้รับเชื้อโควิดมา ก็เลย <coughs> รู้สึกไม่สบาย แล้วก็ เลยออกมาหา อยู่เฉยๆนะคะ อยู่บ้านเฉยๆ พักผ่อนกักตัวอยู่ที่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ มันรู้สึกมันเบื่อๆเนาะ เดี๋ยวก็เลยมาให้บอนสีช่วยเยียวยานะคะทุกคน <coughs> ก็ออกมาหาอะไรดูหาอะไรทำมันก็รู้สึกเพลินดีนะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีที่ปลูกไว้นะ จะมีดารานพรัตน์ มณีนพรัตน์นะคะ อันนี้คือมณีนพรัตน์นะ นี่นะคะ ก็กำลังเพิ่งจะปลูกไปได้อาทิตย์กว่าๆ อันนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรแผลง แอบมาส่องดูก่อน อาการ โควิดนะคะ ที่เราได้ รับเชื้อมานะคะ ก็ เราไม่มีไข้นะทุกคน ไม่มีไข้นะ แต่ว่า อาการแรกๆเลยนะคะ อันนี้ก็ขอ เล่าประสบการณ์ของตัวเองก่อนเนาะ ที่เป็น วันแรกๆก็ที่เป็นที่เริ่มมีอาการนะคะ มันก็จะรู้สึกระคายเคืองคอ นะคะ แต่ไม่เจ็บคอนะ แต่แค่มันรู้สึกว่า มันระคายเคือง แล้วก็บางก็รู้สึกว่ามัน ก็เหมือนกับว่าอากาศเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็ยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้ อันนี้มณีนพรัตน์นะ ก็ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ตรวจนะคะ แต่ว่าตอนเย็นมันรู้สึกว่ามัน เคืองหนักขึ้นก็เลยลอง ตรวจดู มันก็พบว่ามันขึ้น2ขีดนะทุกคน แล้วก็ตกกลางคืนมาอาการเริ่มหนักขึ้นนะคะ คือมีอาการแบบขั้นเนื้อขั้นตัวนะคะ เจ็บ ปวดตามกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ ทุกส่วนของร่างกายเลย จนถึงขั้นว่านอนไม่หลับเลยนะ นอนไม่หลับเลยนะคะ <coughs> ก็ แต่อาการไข้ไม่มีนะคะ อาการไข้ไม่มี อันนี้ปิดไว้ก่อน วันนี้ก็เป็น <coughs> วันที่3แล้วนะคะ ที่เราได้รับเชื้อโควิดมาแล้วก็ทานยาที่คุณหมอให้นะคะ พอเราไปหาหมอเนาะ คุณหมอเขาก็ให้ยามานะคะ อาการปวดเนื้อปวดตัวก็ เริ่มดีขึ้นนะคะ เริ่มหายนะคะ <coughs> อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ของ พี่ออสนะคะ ส่วนพี่ออส วิรศักดิ์ จากสวนอภิพัฒน์การ์เด้นนะคะ จันทบุรี อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ ทุกคนมีต้นเดียวในโลกเนาะ มีความสวยนะ อันนี้ดูนะคะ ก็มาให้ธรรมชาติบำบัดนะคะ ทุกคน อยู่หลังบ้านนะคะ ช่วงนี้ก็กักตัวไปก่อนเนาะ ก็วันที่3อาการก็จะ <coughs> ขั้นเนื้อขั้นตัวก็ลดลง แต่ว่าอาการที่หนักขึ้นเลยก็คือตอนนี้ ที่ลำบากมากๆเลยก็คือมันรู้สึกว่ามันเจ็บคอนะคะ ทุกคน เจ็บคอจนตอนนี้คือกลืนน้ำลายลำบากมาก <coughs> กลืนน้ำลายลำบากมากนะคะ สวยไหมทุกคน ลูกไม้นะคะ เป็นพื้นใบสีน้ำตาลเนาะ นี่แบบนี้ แล้วก็มีความด่าง เขียวๆมิ้นๆเข้า <coughs> สวยมากเลยนะ ด่างแบบกระจายนะคะ แล้วก็ใบนี้มาด่างแบบฮาบๆเลย คือด่างทุกใบเลยนะ แล้วก็มีหลอดใหม่มา อันนี้ก็กะว่าจะเลี้ยงดูฟอร์มก่อน เดี๋ยวสักหน่อยก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ <coughs> บอนสีนี่ช่วยเราได้เยอะนะคะ ช่วงนี้เบาก็นั่งๆนอนๆนะคะ โชคดีที่ไม่มีอาการไข้ก็เลยไม่ต้องได้นอนมากนะคะ ทีนี้พอไม่ได้นอนมันรู้สึกเบื่อเนาะทุกคน เราก็หาอะไรทำนะคะ ก็ออกมานั่งดูต้นไม้นะคะ ให้ธรรมชาติบำบัดเราเนาะ ให้ธรรมชาติช่วยบำบัดเรา ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็ นั่งดู นั่งมองก็ เพลินนะคะ เพลินแล้วก็ทำให้เรา <coughs> มีความสุขกับมันนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น รัตนมนตรานะคะ ที่ อันนี้จากสวนพี่วุฒินะคะ พี่วุฒิ JW Orchid นะคะ เขาแบ่งมา สวยมากเลยนะ รัตนมนตราก็เป็นไม้ของอาจารย์ปอนะคะ เป็นผู้ผสมเนาะนี่ คือใบแข็งมาก ใบแข็งนะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ยิ่งโตยิ่งใบใหญ่ ประมาณนั้น เจ็บคอนะคะทุกคนตอนนี้ ช่วงนี้ก็กักตัวไปยาวๆนะคะ คุณหมอก็ให้กักตัวอยู่ที่บ้านอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็วันที่3แล้วนะคะ คือมัน เราเคยทำนู่นทำนี่ค่ะ พอมาอยู่แบบนี้แล้วมันรู้สึกว่า มันเบื่อนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็ได้บอนสีนะคะ ได้ธรรมชาติสวยงาม <coughs> มาช่วยบำบัดเรานะคะ นี่บ่าวเพิ่งจะเห็นนะ เมื่อเช้าก็ออกจากกระโจมมาดู เขาเริ่มให้หน่อแล้วนะทุกคน เดี๋ยวดูก่อน <coughs> น้ำมูกก็เริ่มมีนะคะ วันแรกๆไม่มีน้ำมูกนะ ตอนนี้เริ่มมีน้ำมูกแล้ว อันนี้คือรัตนมนตรา แต่นี่หน่อ <coughs> หน่อสวยมากเลยนะทุกคน ตรงนี้ขึ้นหน่อเราก็สังเกตเห็นว่าเขา ดินเขายุบลงไปนะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะลองทำการโกยโคนฝั่งนี้ขึ้นมาเผื่อจะได้หน่อเพิ่มนะ เนี่ยเดี๋ยว คืออันนี้เขายุบเองนะ ไม่ได้ตั้งใจโกยนะ คือเป็นการยุบโดยธรรมชาติของเขา แล้วก็พอเขายุบไปใช่ไหม ยุบไปถึงโคนข้างล่าง แล้วหน่อเขาก็ขึ้นมา เขาน่าจะได้รับแสงนะคะ พวกเขี้ยวพวกอะไรเขาก็เลยแทงหน่อขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะลองจำลองเหตุการณ์เหมือนกันว่าดินเขายุบลงไปโดยธรรมชาติ แต่ไม่ใช่นะคะ เราจะทำขึ้นมาเอง อันนี้พี่ๆหลายคนเขาก็เคยบอก <coughs> เดี๋ยวจะลองโกยโคนขึ้นมาดู พี่ๆหลายคนเขาก็เคยบอกนะคะ <coughs> ว่าถ้าเราอยากได้หน่อ ถ้าไม้ถึงอายุแล้วนะคะ ประมาณ 7-8 เดือนเนี่ย เราก็ลอง 7-8-9 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองโกยโคนขึ้นมาดูเผื่อเขาจะให้หน่อ เดี๋ยวบาก็จะลองทำตามที่พี่ๆเขาบอกดู แล้วก็เนี่ยสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ย มันก็เป็นเหมือนที่พี่เขาบอกจริง <coughs> พอดินมันลดลงไปนะคะ จนถึงเกือบโคนน่ะ เขาก็จะให้หน่อขึ้นมาแบบนี้เลย อันนี้คือบ่าวเพิ่งจะดูนะ เพิ่งจะมีเวลาได้มานั่งดูเขา เดี๋ยวจะลองโกยขึ้นมาดู เนี่ยค่ะ บ่าวก็อยู่อย่างเงี้ย <coughs> ตอนเช้าๆนะคะ ก็ออกมาอยู่กับธรรมชาติเนาะ ร่างกายไม่สบายนะคะ แต่ว่า ก็ให้ธรรมชาติบำบัดเราแล้วกันเนาะ ธรรมชาติเขาก็จะบำบัดเรานะคะทุกคน อยู่กับเขาก็ให้แต่ความสุขเรานะ ต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ในสิ่งที่เราชอบนะ เขาก็จะ <coughs> คืนความสุขให้เรานะ ให้ความสุขเรา อันนี้เบาค้ำใบนะ เพราะว่าใบเขาแบบ คือจริงๆ เขาได้เขียวมาเยอะจริงๆพื้นใบตรงนี้เขาจะเป็นออกสีเขียวออกแดงออกน้ำตาลเข้มมากนะคะ ที่ส่วนของพี่วุฒิที่บาวไปดูคือสวยมากนะอันนี้คือเขาได้เขียวมาเยอะเพราะว่าเขา ได้รับแสงน้อยนะเพราะมุมนั้นคือเขาจะได้แสงแค่ครึ่งวัน ช่วงเช้าพอช่วงบ่ายแดดก็จะบังกำแพงแล้วก็จะไม่มีแสงอะไรมากนะคะ เขาก็จะให้ความด่างมาประมาณนี้คือได้ จริงๆเขาจะแดงได้มากกว่านี้นะนี่เขาออกแดงออกชมพูนะคะ <coughs> เดี๋ยวโกยโคนต่อ โกยโคนต่อ ก็หาอะไรทำอ่ะทุกคน บาวโชคดีอย่างหนึ่งคือได้รับเชื้อโควิดมาแล้วก็ คือในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่อาการที่เป็นนะคะไม่มีไข้นะคะไม่มีไข้ <coughs> แต่คือวันแรกนี่ก็สาหัสอยู่เหมือนกันนะคะ อาการคือปวดตามเนื้อตัวเนี่ยคือมันหนักมากนะคะจนถึงขั้นว่านอนไม่หลับเลย อันนี้ก็ขอ มา เล่ามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ แต่อาการที่เบาเป็นก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ความด่างเขาก็จะได้มาแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้เขาด่างทุกใบนะ ด่างทุกใบเลย นี่รัตนมนตราไม้ของ อันนี้ต้นนี้จากสวนพี่วุฒินะคะพี่วุฒิให้มาก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวโกยฝั่งนี้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวก็ลองโกยโคนดู คือก็ <coughs> ดึงดินขึ้นมาแค่นี้นะคะ ดึงให้เขาแบบ จริงๆเขาสวยมากนะทุกคนบาวก็ไม่อยากผ่าหัวเขา สวยจนไม่อยากทำอะไรกับเขาเลยอยากจะเก็บไว้ชมแบบนี้ <laughs> คือแต่ถ้าได้หน่อก็จะดีมาก ถ้าได้หน่อก็จะดีมากนี่โกยโคนขึ้นมาก่อน นี่ดูความด่างนี่นะคะเขาจะได้แบบพื้นใบที่แบบ เห็นไหมใบใหม่เขาจะออกเขียวๆนะทุกคนพื้นตรงนี้นะแต่ใบเก่าที่เคยอยู่กับพี่วุฒิเขาจะ เนี่ยออกเป็นเขียวๆแดงๆเนี่ยเกือบทั้งใบเลย คือพอมาอยู่กับเราเขาก็แสงน้อยอย่างที่บอกเขาก็ได้เขียวขึ้นมาเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเขาก็ยังสวย เหมือนเดิม ข้างใน ชิบ อันนี้คือหน่อของเขา กล้องโฟกัสไหมเอ่ย ใครมีประสบการณ์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ โควิด ตอนนี้เบาก็ ขออภัยนะคะมูกเริ่มมาแล้ว ก็รักษาตามอาการไปนะคะ รักษาตามอาการที่เป็น นี่ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ประมาณนี้เลย พอละ นี่ดูความด่าง ใบนี้สวยมากเลยนะ อันนี้คือด่างมาเยอะมากเลยอะ นี่คือใบแรกของเขา ประมาณนี้ ไม่เคยได้มาดูเขาเลย มาดูอีกทีลูกก็ให้หน่อมาแล้วนะคะ น่ารักมาก เพราะว่านี้บาเอาไว้ในกระโจมนะคะ ก็ไม่ได้ยกเขาออกมาสักทีนึง ไม่ยกออกมาสักทีนึง นี่ เดี๋ยวจะเก็บเข้าไปในกระโจมมันเริ่มแดดแล้วนะทุกคน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ <coughs> มาก็มา พูดคุยกับทุกคนเนาะ อันด้านในนี้นะคะ ด้านในนี้ก็จะเป็น ไม้ที่เคยเพาะเมล็ดไว้นะคะ เขาก็ยังไม่โตนะคะ ทุกคนอาจจะ บายังไม่ได้อัปเดตให้ดูนะคะ นี่เขาก็ดูประมาณนี้อยู่เลย ยังไม่โต แต่ก็เริ่ม มีกลางใบใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะ อาจจะต้องรออากาศช่วงหน้าฝน อีกนิดนึงให้ฝนลงเขาก็น่าจะงามขึ้นมา เพราะว่า ก่อนหน้านี้เขามีใบเหลืองๆนะ อากาศมันร้อนจัดก็คงจะโตช้านิดนึงแหละเนาะ ส่วนลูกไม้ต้นนี้ก็สวยมากนะคะ บาวชอบมากเลย คือ ใบเขามีลักษณะใบที่ดกมากเลยนะ เขายังไม่ทิ้งใบสักใบเลยนะ รับมา จาก พี่ออสอะ <coughs> เป็นกระถางไซส์4 นิ้วนะทุกคน ไซส์4 นิ้ว แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกระถางไซส์6 นิ้วเนี่ย ก็ ไม่ทิ้งใบเลยนะคะ เนี่ยก็ยังไม่ทิ้งใบเลย ใบเขาก็ยังอยู่ครบทุกใบเลยนะคะ ตั้งแต่ใบล่างเลยนี่ ด่างสวยมากเลยนะทุกคน เราชอบมากเลย คือสะโพกเขาจะออกแบบแนวกลมๆอ่ะ สะโพกกลมๆนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ วางหูฉีกมาถึงสะดือเลยนะ อันนี้ก็ลักษณะจะเป็นใบยาวนะ ถ้าเรา จำแนกไม่ผิดเนาะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งคอมเมนต์เข้ามาได้นะ แล้วก็ปลายใบเขาก็จะแบบเรียวแหลมแบบนี้นะทุกคน นี่ ใบจะเรียวแหลมแบบนี้นะคะ สวยนะ ใบก็ดก หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนี่ แต่เขาให้ความพื้นใบเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลนะทุกคน เนี่ย นี่เขาก็ด่างนะ พื้นใบเขาจะให้เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เลย อันนี้คือมาอยู่ที่เบาเนี่ยแดดน้อยนะ แสงได้รับแสงน้อย สีเขาก็เลยจะอ่อนไปนิดนึง สีไม่จัด ตอนที่อยู่ที่กับพี่ออสอะสีเขาจะจัดๆแบบนี้ นี่ เนี่ยเขาก็จะด่างทุกใบอย่างนี้เลย สวยมากนะคะ สำหรับลูกไม้ต้นนี้นะ ถ้าเขาฟอร์มดีก็ บ่าวก็อาจจะขออนุญาตพี่ออสนะคะ ตั้งชื่อนะคะ พี่ออสก็ให้มาเลี้ยง อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดต้นเดียวในโลกอยู่นะคะ ที่แกแบ่งมานะ พี่แกแบ่งมา พี่ออสก็ทำลูกไม้ได้สวยมากนะทุกคน ทำลูกไม้ได้สวยมากนะ ที่จันทบุรีนะคะ อภิพัฒน์การ์เด้น <coughs> นี่ ไม่แน่บาอาจจะมีบอนสีเป็นของตัวเองนะ เดี๋ยวตัวนี้ก็ขอดูฟอร์มไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ มันอยู่ที่การเลี้ยงดูของเราด้วย อยู่ที่แดดที่แสงของเราด้วยว่า มันจะเหมือนพื้นที่ที่พี่เขาเลี้ยงไหมนะคะ ถ้าคุมแดดได้ก็ดี แต่ว่า ในเรื่องของแสงบาก็จะน่าจะลำบากหน่อยนะคะ ด้วยสถานที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะ เพราะอยู่ระเบียงหลังห้อง แสงแดดที่ได้รับก็จะได้ประมาณแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองนะคะ นี่ <coughs> โอเคนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยกัน มาอัปเดตอาการด้วยนะคะ ว่าที่หายไปเงียบๆไปไม่ใช่อะไรนะทุกคนก็นี่แหละค่ะ อย่างที่เราบอก ตอนนี้เบายังไม่สบายอยู่ ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ยังไปไหนไม่ได้เนาะ ก็อีกสัก คุณหมอก็ให้อยู่พักผ่อนที่บ้าน สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็พักร่างกายอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถึงจะ ไป ลุยต่อได้นะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ หลังจากที่อาการ หายดีขึ้นแล้วนะคะ หายเป็นปกติแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาทำคลิปพาทุกคนไปชมสวนต่างๆ อีกเช่นเคยนะคะ นำเสนอสิ่งที่ดีๆสวยงามให้ทุกคนได้ชมเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ รัตนมนตรานะคะ สวยมาก อันนี้ก็เป็นลูกไม้ จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ นะคะ สวยมาก